สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะนำเหรียญของหลวงปู่มหาเจิมมาให้ดูนะครับ เหรียญหลวงปู่มหาเจิมวัดสระมงคล อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ เหรียญหันข้างนะครับ สร้างปี พ.ศ. 2547 นะครับ เหรียญรุ่นนี้เหรียญนิยมนะครับ เหรียญหันข้างนะครับ เหรียญหันข้าง เหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะครับ ครับผม สร้างแค่ครั้งเดียวนะครับ ครับ แต่มีอยู่สองพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ธรรมดาแล้วก็มีพิมพ์มอขีดนะครับ นิยมทั้งสองพิมพ์นะครับผม นะครับ เหรียญที่สวยนะครับผม ก็ราคาก็จะแพงนิดนึงนะครับผม แต่ก็พอเช่าหาได้นะครับ มาดูนะครับ เหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะครับ เหรียญหันข้างนะครับ มีออกสีและไม่ออกสีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีสีแดงออกแดงๆบ้างครับ ออกสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกสีพายเงินนะครับ แล้วก็ไม่ออกสีก็มีครับ เอาไว้ในกล่องก็ออกสีนะครับ เอาไว้ในกล่องไว้ในตลับนะครับ เลี่ยมก็ออกสีเองนะครับ เลี่ยมพลาสติกก็ยังออกสีเองนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เหรียญออกสีนะครับ หลวงปู่มหาเจิมเนี่ยท่านบรรลุนะครับ หลวงปู่มหาเจิมนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ พระสายกรรมฐานนะครับ หลวงปู่มหาเจิมครับ กระดูกท่านนะครับ เป็นพระธาตุหมดนะครับ แม้แต่เส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ ก็เป็นนะครับผม นะครับ เหรียญพุทธคุณนะครับ พุทธคุณดีนะครับ เหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะครับ เหรียญหันข้างนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ออกสีน้ำเงินครับผม มาดูกันครับ ผมจะมาแนะนำนิดนึงครับผม แนะนำตำหนินิดนึงครับผม เผื่อเพื่อนๆบางท่านไม่รู้จะได้รู้นะครับ เผื่อไปเช่าหานะครับ จะได้ไม่โดนเขาหลอกนะครับ ผมก็พอรู้อยู่นิดๆนะครับ มาแบ่งปันความรู้ให้นิดนึงครับผม เหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะครับผม ตรงในตานะครับ ตรงในตา ตรงใน ตาตรงนี้นะครับในเปลือกตาตรงนี้นะครับจะเส้นขวางนิดนึงครับตรงนี้นะครับมีเส้นขวางนะครับ ขวางนิดนึงครับผม นะครับดูกันนะครับ เหรียญนี้ครับ ที่ตา นะครับมี นิดนึงครับผมมีเส้นขวางนิดนึงครับผม
ยังไม่ได้ติด ก่อนยังไม่ได้ต่อเนื่องกัน เราเป็นได้
นะครับนะฮะ
เป็น
จมูกส่วนมากจะเป็นแบนแล้วครับ เหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะครับ จมูก ส่วนมากนะครับ จะไม่คมครับผม ครับเหรียญหลวงปู่มหาเจิม นะครับจมูกท่านนะครับ จะเป็นลักษณะ เป็นแบนนิดนึง ส่วนมากนะครับ สวยๆก็มีนะครับคมๆนะครับผม นะครับสวยๆคมๆก็มีจมูกฝรั่งฝรั่งนะครับ ที่พี่ๆเขาเรียกกันนะครับ นะครับ ส่วนมากจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับขอบเหรียญก็เหมือนกันนะครับ ขอบเหรียญนี่ครับ นะครับขอบเหรียญจะไม่เต็มครับผมแถวๆนี้จะไม่เต็มบางเหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับแหว่งครับผมบางเหรียญก็แหว่งตรงเนี้ยแถวเนี้ยนะครับแหว่งครับผมแหว่งไม่เต็มครับผมแหว่งไปก็มีนะครับแต่เป็นเหรียญแท้นะครับ นะครับแหว่งแถวนี้นะครับแหว่งไปครับผมไม่เต็มครับผม นะครับขอบนะครับ ของเก๊มานะครับขอบจะใหญ่ๆนะครับ ขอบใหญ่ๆนะครับ จมูกคมๆนะครับ นะครับ ระวังให้ดีนะครับ นะครับ แล้วของเก๊นี่จะไม่ออกสีนะครับ ของเก๊ไม่เห็นสีนะครับไม่ออกสีนะครับ เหรียญแท้นี่สีธรรมชาติครับผมออกธรรมชาติขึ้นเองครับ บางทีใส่กรอบไว้นานๆเอามาดูทีหลัง เปลี่ยนสีไปก็มีครับผมหลงก็มีครับผม นะครับ ผมก็แปลกครับเหรียญหลวงปู่มหาเจิมครับผมออกสีเองนะครับ ไม่ธรรมดานะครับต้องเก็บสะสมไว้นะครับผม ขึ้นคอตลอดนะผม ครับผมพุทธคุณดีนะครับเหรียญหลวงปู่มหาเจิมครับผม นะครับ
ก็หาประโยชน์จาก
ครับผม นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับเหรียญแท้นะครับนี่ครับ ขอบจะประมาณนี้นะครับ ครับผมห่วงก็เป็นลักษณะนี้นะครับห่วงหลวงปู่มหาเจิมครับผมห่วงเป็นแบบนี้เลยครับ นะ เหรียญแท้นะครับห่วงเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ย ครับผม นะครับ ประมาณนี้เลยครับ นะครับ ตรงนี้สีน้ำเงินน้ำเงินครับผมสวยครับ ครับออกสีเองนะครับ สีธรรมชาติครับผม ครับนี่ฮะ ขอบนะครับ ขอบข้างในก็จะ เสมอครับผม เท่ากันหมดนะครับ นะครับ ขอบข้างนอกก็จะปิ้นนิดนึงครับผมปิ้นไม่เยอะครับนี่ฮะ ปิ้นไม่เยอะนะครับเหรียญแท้นะครับ ถ้าปิ้นเยอะๆนะครับใหญ่ๆนะครับ เก๋นะครับ นะครับ แถวนี้จะไม่เป็นเส้นเป็นเสี้ยนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยครับไม่ใหญ่ นี่ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้เท่านั้นครับเหรียญแท้ครับ
บอกว่า เราอยาก
นะครับ พื้นขอบเหรียญนะครับนี่ครับ
ไป
เป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ
เราจะต้องขยับ
ไม่เป็นเสี้ยนไม่เป็นเสี้ยนนะครับ
พยายามลดพยายาม
นะครับ
รักษา
นี่ฮะ
พยายามรักษาที่เรา
นี่ครับขอบเหรียญจะเป็นแบบนี้ครับ
และพยายาม
ห่วงนะครับรูห่วงตรงนี้ห่วงในตัวแบบนี้นะครับ ปิ้นไม่เยอะนะครับ
ตอนที่เรา
นะครับ
พยายามรักษา
นะครับ นี่ครับ นี่ครับ
แล้วต่อมาเราก็พยายาม
นะครับ
จะที่
ขอบเหรียญนะครับจะไม่เป็นเสี้ยนนะครับ
เราก็พยายามสร้าง
เป็นแบบนี้ครับเหรียญแท้นะครับ
ความที่
ธรรมดานอหนูจะไม่มีขีดเหมือนมอขีดนะครับ นะครับ
อันนี้เรา
ธรรมดานะครับ
ต้อง
นะครับ นะครับ
ป้องกันไม่ให้
ตรงกอไก่สระอำก็เป็นจุดเป็นจุดเสมอกันนะครับ เก๋ก็มีทำมานะครับแต่ไม่คมครับ ครับผมติดอยู่แต่ไม่คมครับผม นะครับ
เรา
ประมาณนี้ครับ
ที่เรา
นะครับเนี่ยครับ
แล้วก็พยายามรักษา
ขอบประมาณนี้ครับขอบเหรียญครับ
ความเชื่อไหนที่เรา
นะครับอันนี้ธรรมดานะครับเหรียญธรรมดา ครับผมและจุดเป็นจุดตายก็อยู่ตรงนี้ครับตรงขอบนี้แหละครับ จุดนี้ครับ จะมาดูกันครับตรงสระโอนะฮะ ตรงสระโอเลยครับ ปัญญาพโลครับผม
เรา
ตรงสระโอนะครับรูสระโอนะครับตรงสระโอของหลวงปู่ปัญญาพโลเนี่ยนะครับ นี่ครับ
เหยียบขายาว
มีติ่งนะครับมีติ่งตรงขอบเลยครับนะครับตรงนี้ครับต้องมีทุกเหรียญนะครับ
คือการ
นะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับเป็นติ่งเล็กๆครับ ต้องส่องกล้องเองครับจะได้รู้ว่า ติ่งแบบลักษณะ แบบไหนนะครับ
ถ้าเรา
ครับผมจะทำให้ดูแบบนี้ส่องให้ดูแบบนี้จะไม่ชัด
ที่เรา
นะครับ ตรงสระโอนะครับ ดูให้ดีนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับ
เพราะรู้ว่า
ตรงสระโออย่างเดียวนะครับ
เป็น
บางเหรียญอาจจะมีนิดเดียวนะครับ ต้องดูนะครับ มีนิดเดียวก็มีครับ บางเหรียญอาจจะ ใหญ่ออกมาครับผม ตัดไม่ชิดนะครับ ขอบตัดไม่ชิดอะไรประมาณนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับผม นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ
ไม่
ครับ ขอบเหรียญก็ประมาณนี้ครับ ขอบเหรียญจะไม่เป็นเสี้ยนนะครับ เหรียญ
โลกมาสิ
ขอบเหรียญไม่เป็นเสี้ยนนะครับ นะครับ
หลักการบอกว่า เป็นคน อย่างนี้ไม่ได้อะไร ถ้าเรา แสดงว่าเรา
ขอบเหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะครับ แบบนี้เท่านั้นนะครับ ไม่เป็นเสี้ยนนะครับ ถ้าเป็นเสี้ยนเก๊นะครับ
เพราะรู้
ไม่ดูเลยครับ ถ้าเป็นเสี้ยนเส้นๆนะครับ
แต่
นะครับ นี่ครับ เหรียญ
กลับมาติดตามที่แล้วว่าการเยียวยาของสงสาร ถ้าเป็นผู้ที่แล้ว
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
แล้วก็เรา
ครับ
ความทุกข์ เมื่อเราเชื่อมั่นแล้วเราจะมีความสุข มันจะประกอบเราว่า จะ
นี่ครับ
ที่จะ ประกอบ เป็นความสบาย
เหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะครับ
รู้สึกรู้ เช่น
นะครับ ขอบเหรียญแบบนี้นะครับ แบบนี้เท่านั้นนะครับ นะครับ ดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ หลังครับ
ผมไม่อยาก
สวยๆครับ นี่ครับ ตรงนอหนูจะไม่มีขีดนะครับ ตรงหางนอหนูก็ไม่มีขีดตัดนะครับ หัวนอหนูก็ไม่มีขีดนะครับ บล็อกธรรมดานะครับ พิมพ์ธรรมดาไม่มีขีดนะครับ
แล้วที่
นะครับ
เรา สำหรับคน
นี่ครับ ตรงยันตรงนี้จะไม่มีขีดเหมือน
ว่าเรา
มอขีดนะครับ ยันตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นมอขีดจะมีขีดนะครับ ตรงนี้ ยันตรงนี้จะมีขีดผ่านมาตรงนี้นะครับ ตัวอักขระตรงนี้นะครับ นี่ธรรมดาจะไม่มีขีดนะครับ
แต่พอเรา
นอหนูก็ไม่มีขีดนะครับ นี่ธรรมดานะครับ
ใจเรา
นะครับ
เราความเสียใจ
ประมาณนี้ครับผม มาดูมอขีดกันนะครับ ทีนี้ ผมจะพามาดูมอขีดกันครับ มอขีดนะครับ นี่เห็นมอขีด นะครับ มอขีดก็เหมือนกันครับผม ไม่เต็มอีกละ นะครับ เนี่ย
เราต้อง
มอขีดนะครับ
เราต้อง
ครับ เป็นลักษณะแบบนี้
ต่อให้
เหรียญขอบเต็มที่สวยก็มีนะครับ มีเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้อย่างเดียวนะครับ ที่สวยขอบเต็มจมูกโด่งๆฝรั่งฝรั่งนะครับที่สวยก็มีนะครับ ออกสีน้ำเงินน้ำเงินก็มีที่สวยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ที่สวยครับ ราคาก็ตามที่ เช่าหากันนะครับ
เราเอา
พุทธคุณก็สุดยอดแล้วครับ พุทธคุณดีนะครับ
เราก็
เหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะครับ
เราก็จะ
นะครับ
ไม่ชอบ บางคน เราจะ
ตรงนี้ก็เกินนิดนึงขอบนะครับ
เพราะว่า
นี่นะครับ แล้วก็ในตานิดนึงครับ
แต่คน
ครับ
จะไม่รู้ จะไม่เข้าใจ
นะครับ
เพราะว่า ถ้าไม่อยาก
นะครับในตานิดนึงนะครับ
มันก็จะ เราจึงต้อง เรา
ด้านหน้าจะเหมือนกันหมดเลยนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังมอขีดนะครับ ครับนี่ครับ มอขีดนะครับ
บางทีคนมันจะไปสะสม
นี่ครับมอขีดนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับมอขีดนะครับ สองเส้นนะครับ ตรงหางโมม้านะครับอีกเส้นจะเล็กๆบางๆครับต้องส่องกล้องเท่านั้นนะครับ ครับมอขีดนะครับ แล้วก็มานอหนูครับ นอหนูตรงนี้นะครับ
ก็จะ วิริยะแล้ว
นะครับตรงหัวนอหนูนะครับจะขีดขึ้นข้างบนนะครับ สองขีดนะครับขีดตัดกันกับหางตัวนอหนูนะครับ ตัวนอหนูก็จะขีดเฉียงๆนิดนึงครับผม
ที่เป็นผู้
ครับผมตรงนอหนูหัวนอหนูขีดขึ้นสองขีดบางๆครับผมเก๋ไม่ติดนะครับเก๋ไม่ติดยังไงก็ไม่ติดครับต้องส่องกล้องเท่านั้นนะครับ
ไป
ครับตรงนอหนูนะครับ
รู้จัก
เบี่ยงๆนิดนึงครับผม ครับ
ที่เป็น
นะครับตรงหัวนอหนูหางนอหนูนะครับโทษนะครับ หางนอหนูเบี่ยงๆนิดนึงครับ นี่ครับ
ที่
หัวนอหนูขีดขึ้นบนนะครับ เก๋ไม่ติดนะครับ
ตลอด
แล้วก็ตรงจุดยันตรงนี้นะครับจุดอักขระยันตรงนี้นะครับ จะเป็นขีดตรงข้างในครับขีดทะลุออกมาข้างนอกครับผม ขีดทะลุออกข้างนอกนะครับนี่ ขีดไปนี่นะครับ ขีดทะลุมานี่นะครับโผล่นะครับ
ที่ ทุกคน
ครับ
รักษา
โผล่นิดๆครับผมเป็นจุดออกมาครับ
เราต้อง
ตรงอื่นก็
แล้ว
คล้ายๆกันนะครับ ธรรมดาครับผม
จากมาดูเรื่องที่เรา
ก็ประมาณนี้ครับ ครับผม นอกเหนือจากนี้ก็ระวังให้ดีครับผมนะครับ ขอบก็ปิ้นนิดๆครับผม หมอขีดก็เหมือนกันครับปิ้นนิดๆครับผม
แต่ถ้าเราไปเทียบ
นะครับ
ความเป็น เราก็จะได้ ลองเริ่ม
อันนี้ไม่ออกสีเท่าไหร่ครับ
เราสัมปชัญญะ
นี่ครับสีก็ไปเป็นออกมานิดๆครับ
มันก็จะเกิดขึ้น สติ เรา
ถ้าเหรียญไหน ไม่มีกล่องนะครับจะไม่ค่อยออกสีนะ เอ้ยไม่ใช่โทษครับถ้าเหรียญไหนอยู่ถุงกำมะหยี่นะครับแบบนี้จะออกสีนะครับนี่แบบนี้จะออกสีนะครับ ถ้าอยู่ในกล่องเหรียญนี้อยู่ในกล่องนะครับในตลับนะครับจะไม่ค่อยออกสีครับ นะครับ แต่ก็แล้วแต่ครับบางเหรียญอยู่ในกล่องก็ออกสีนะครับในตลับก็ออกสีนะครับ
น้อยเรา
บางเหรียญก็ไม่ออกสีนะครับ
รถ ติด จะทำอะไรที่กำลังจะเดินไปเรื่อย
ครับ
แล้วก็สร้างเป็นเสียง
เหรียญนี้กำลังจะออกสีครับอยู่ในกล่องผมเอามาใส่ถุงกำมะหยี่นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ กำลังจะออกสีครับ
อยากจะพูด
ออกสีทองทองตามมุมตามอะไรประมาณนี้ครับ
โดยที่ไม่ต้อง
นะครับ
ว่าควรจะพูดอะไร ควรพูดอะไรแต่
นะครับ
เดินทางไป ไม่ควรที่จะต้องค้นหาสตางค์ไปด้วย ก็
เหรียญนี้มอขีดครับผม
การ
ถ้าสวยๆก็แพงหน่อยนะครับ
ไป ได้ เราต้องอาศัยการมีสติ การมีสติของเราที่ว่า
ก็ แค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ครับ อันนี้ครับ นำมาให้เป็นความรู้นิดนึงครับผมอาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่ก็พอให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้ เผื่อคนที่ไม่รู้นะครับคนที่รู้ที่ รู้แล้วก็ดีไปครับผมจะได้ไม่โดนหลอกครับเพราะว่า ถ้า ชอบเหรียญหลวงปู่มหาเจิมก็เช่าหากันก็ให้ระวังนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ